สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่แก้วสิมาพาหมกปลาดุกเนาะจ้าหมกปลาดุกก็มีตำพริกใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมนะจ้าหัวกระเทียมเนาะนี่มีแล้วจ้าแล้วก็ม้าข้าวเบื่อข้าวเบื่อนี่ก็คืออ่า เฮาแซ่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวสารเฮานี่แหละจ้าแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดแบบนี้แหละเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีน้ำปลาน้ำปลาร้าเนาะจ้าเนาะ
ผงผงนัว
ผงนัว อันนี้ ไอใบนางรักพออีตู้เฮาจ้า คอยเบิ่งได้จ้าแม่เท แม่สิเทบอกพริกลง
อย่าใส่หมดนะ
แค่นี้พอไหมคะ
พอพอค่ะ
เผ็ดไหมเออ ลองดูก่อนนะคะ
อืมแม่ทำอร่อยอร่อยนะ
อย่าทำอร่อยอร่อยจ้าอร่อยรับรอง รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลย นี่จ้าแค่นี้ก่อนเนาะแล้วค่อยเติมอีกก็ได้ อ่านางรักใส่
อืม อร่อยนะคะ
ใส่หมดเลย นี่ คนเข้ากันนะจ้าคนให้เข้ากันเลย
โอ้ อาหารโปรด
บ่มีผักอันอื่นใส่เนาะจ้าเนาะ ถ้ามีผักอันอื่นใส่เฮาก็สิใส่ต้นหอมแม่นบ่ถ้ามีต้นหอม อันนี้บ่มีก็บ่เป็นหยังใส่ใบนางรักของอีตู้เฮานี่แหละจ้าก็หอมคือกัน ตะไคร้ใบมะกรูดก็หอมสุดๆแล้วนะจ้าเนาะ นี่คนให้เข้ากัน น้ำปลาร้าใส่อีกน้อยนึงนะจ้า เดี๋ยวมันสิเค็มเกินไป เค็มหลายก็บ่ดีเนาะจะเอาคืนบ่ได้
อืมได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ
อืมกลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลยจ้ะ หอมหอมหอม
อืมสูตรนี้เด็ดมากนะยาย สูตรโบราณ
อืม ดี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  โอ้น่าแซ่บเนาะ ยังมาทันฮอเลยน่าแซ่บแล้ว พอเครื่องพอข้าวเบื่อ
มันหอมแล้วเนาะมันหอมแล้วเนาะ
ข้าวเบื่อพอไหมจ๊ะเนี่ย เอาใส่อีกเครื่องไหม
เอาสักหน่อย
นิดนึงเนาะ
เออเออ
อ่า เอา
อ่า
พอดี เหนียวเกินไปก็บ่ไหวนะจ๊ะ
ลงไปกับว่า
พอแล้วล่ะ
พอดีพอแซ่บ
จ้าเหนียวเกินไปก็บ่แซ่บมันสิจับกันเป็นก้อนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็พอดีแล้วล่ะแม่คิดว่ากะว่าพอดี เดี๋ยวสิห่อให้เบิ่งได้จ้ากันเด้อหมกแรกเนาะ หมกแรกแห้งมานเอาใส่ ใบตอง อย่าเอาไข่
แบ่งแบ่งออกยาย
ไข่สองไข่เนาะจ้ะ
แบ่งแบ่ง
เออไม่ได้ตัดออกจากกัน
อืมนี่จ้า
หัวน้อยนึงผสมกันนะจ๊ะเนาะ สามตอนพอเนาะหมกละสามตอน เลยจ้า
หมกแล้วเอาไปนึ่ง
นี่
ประมาณเท่าไหร่ย้ายสุก
หมกแล้วก็ไปหนึ่งประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
จ้าสามสิบนาทีก็คงสิสุกอยู่ดอกจ้า
ค่ะมันหอมแล้วเขาก็เปิดเบิ่งเนาะ
จ้ามันหอมแล้วเขาก็เปิดเบื้องทางเขาบ่มั่นใจเขาก็เอาไอเอาส้อมนี่จ้า
นี่ค่ะได้แล้วเด้อค่ะหมกของยายนี่
เอาส้อมเออเอาเปิดเปิดหมกเบื้องแล้วก็เอาส้อมเชียเชียเบื้องได้จ้าเด้อถ้าเขาบ่มั่นใจว่ามันสุกบ่สุกผู้ลางคนปฏิว่าโอ้มันทันสุกบ่คันสงสัยเขาก็เอาส้อมนะ
หมกยังไง หมกยังไง
เปิดออก เปิดหมกออกแล้วก็เอาส้อมเชียเชียเบื้องทางทางแทงแทงเบื้องนะจ้าเนาะ ก็รู้ดอกว่ามันสุกบ่สุกนะจ้ามันเปื่อยแล้วเขาก็รู้จัก จ้า เอาไข่ใส่ซะ จ้า ไปเลยไปสองหมก ไปสองหมกแล้วนะจ้านี่ก็จะได้อีกประมาณสองสามหมกนะจ้า
จ้ะ
ใบตองก็น้อยนะจ้าเนาะใบตองบ่ค่อยงาม
เดี๋ยว เดี๋ยวห่อให้ดูซ้ำนี้นะจ๊ะทุกคน
จ้าห่อบ่งามดอกจ้าใบตองบ่ดี
ผสมเครื่องให้เบิ้งซื่อๆว่าใส่เครื่องแบบนี้มันสิแซ่บเด้อจ้ะเด้อ
จ้า หน้าแรงใบตองก็อึดนะจ้าใบตองก็น้อยห่อก็บ่ค่อยงามดอกนะจ้า
นี่ห่อให้เบิ้ง ห่อให้เบิ้งแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด
จ้าจ้าจ้าแค่นี้แหละเนาะจ้าจ้า
้อ สวัสดีค่ะ